สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะวันนี้ผมไม่ได้มาทำกับข้าวไม่ได้มาเข้าครัวนะครับไม่ได้มาทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าทำอาหารด้วยอะไรต่างๆนะครับวันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการถ่ายคลิปในการไปเที่ยวกับครอบครัวไปที่ไหนก็ตามนะครับคือผมเนี่ยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบการถ่ายภาพมาก่อนปัจจุบันเนี่ยเป็นพ่อบ้านเต็มตัวแล้วก็มีงานอดิเรกคือการเป็น Youtuber นะครับซึ่ง Youtuber เนี่ยอุปกรณ์ที่เขาจะขาดไม่ได้เลยก็คือกล้องนะครับกล้องสำหรับถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะฮะและอีกอย่างหนึ่งผู้ช่วยที่เขาต้องมีเลยนั่นก็คือขาตั้งกล้องนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูกันเพิ่งได้มาสดๆใหม่ๆเลยที่อยากได้เพราะว่ามันมีหลายเหตุผลเนาะขาตั้งกล้องเนี่ยผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะเวลาเราไปเที่ยวกับครอบครัวเงี้ยนะครับเวลาเราจะถ่ายรูปครอบครัวแต่ละครั้งรูปหมู่เนี่ยมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งขาดหายไปอะนะครับสลับเพราะว่าสลับกันไปถือกล้องมาถ่ายไงก็จะไม่ค่อยครบเท่าไหร่ครั้นเราจะวานคนอื่นถ่ายภาพนะครับมันก็แบบเอ๊ะเขาใช้กล้องเราเป็นหรือเปล่านะเผลอๆคิดแบบว่าถ้าเขาถือกล้องแล้วเขาวิ่งไปละ <laughs> ตามไม่ทัน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับก็บางทีก็เกรงใจไม่อยากจะไหว้วานคนอื่นเขานะครับการมีขาตั้งกล้องเนี่ยมันจะช่วยทำให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเวลาไปเที่ยวแล้วก็จะได้รูปครอบครัวที่ครบจะถ่ายเท่าไหร่ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้กล้องมันมีโหมดตั้งเวลาตั้งอะไรได้หมดแล้วก็เลยเป็นที่มาของเจ้าขาตั้งกล้องตัวนี้นะฮะที่ได้มาเอามาใช้ในงานนะครับในงานถ่ายคลิปถ่ายอะไรที่คุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านเห็นนี่แหละตัวนี้นะครับมันจะเป็น Velbon Videomate 638 นะฮะรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นท็อปแล้วล่ะผมว่านะเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรกึ่งโปรแล้วอะนะฮะนะมาดูกล่องเขาก่อนด้านนี้เขาจะเขียนไว้ชัดเจนนะครับ Velbon Videomate 638 นะครับนี่ ส่วนอีกด้านหนึ่งของเขาก็จะเป็นแบบรุ่นนะ Videomate 638 เนี่ยนะครับก็จะมีอะไรบ้างฟังก์ชันของเขาเนี่ยนะครับยืดสูงสุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบอกข้างๆกล่องไว้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูข้างในนะครับว่าเขาใส่อะไรมายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอแกะก่อนนะ นี่นะครับออกมาอันนี้คือกระเป๋าของเขานะ นี่ครับ Velbon พอเราเปิดออกมาข้างในปุ๊บ เจอ ถุงอีกหนึ่งชั้น แผ่นนี้ก็คือข้อมูลของรุ่นนี้นะครับ นะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ก็ ปึ๊บ โอ้โห นี่นะครับ อันนี้คือขาตั้งกล้องสัญชาติญี่ปุ่นนะครับมีธงญี่ปุ่นชัดเจนนะแล้วก็มีรุ่นชัดเจนเลยนะครับ Velbon Videomate 638 แต่ละส่วนนี่สวยงามเลยนะครับงานละเอียดมากทุกส่วนของกล้องนี่ดูแข็งแรงทนทานนะครับน่าใช้มากเลยฮะ นี่นะครับ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้าน <laughs> ดูแล้วมันงานมันสวยมากเลยนะครับมันงานมันละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นของนำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะตัวนี้ผมจะเอามาใช้ในงานอย่างที่บอกไปในงานถ่ายวิดีโอนะฮะคืองานจะออกมาดีมันจะต้องแบบ ดู smooth ดูมันทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะเวลาที่เราจะเอาไปใช้อาจจะเอาไปเผยแพร่อะไรเนาะนะครับก็ดีเดี๋ยวจะมาแนะนำส่วนต่างๆของมันให้ดูแล้วกันนะครับ หลังจากเราเห็นไปคร่าวๆแล้วนะครับทีนี้เรามาดูส่วนต่างๆของขาตั้งกล้องเจ้าตัวนี้ดีกว่าตัวนี้นะครับเวลาเราพับเก็บแล้วนะฮะเนี่ยนะครับเขาจะเหลือประมาณแค่67เซนติเมตรเท่านั้นนะครับถ้าเรากางสุดๆเนี่ยเขาจะมีความสูงถึง171เซนเลยนะกล้องจะอยู่ตรงนี้เลยครับ มุมสูงนี่ได้สบายเลยนะรุ่นนี้ขาตั้งของเขาจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม3ท่อนนะครับแล้วก็มีตัวล็อกแบบ flip lock ด้วยนะฮะเห็นมั่นคงแข็งแรงอย่างเงี้ยน้ำหนักเขาก็ประมาณ 1.9 กิโลนะครับไม่ได้หนักมากแต่ตัวเขาเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง4กิโลนะ4กิโลกรัมเลยอุปกรณ์ใหญ่ๆนี่สบายมากเลยแต่เขาแนะนำว่าประมาณสัก3กิโลก็โอเคละ แน่นหนามั่นคงแข็งแรงมากแกนกลางตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้นะนี่นะครับซ้ายขวาขวาซ้ายเนี่ยนะครับเพื่อที่เราจะหมุนตัวเนี้ยนะครับให้มัน smooth ขึ้นลงแบบนี้นะครับเราสามารถ เลือกความ smooth ความหนืดได้นะครับเห็นไหม มีระดับน้ำบอกนะครับอันนี้ใครที่ชอบถ่าย landscape เขาก็จะมีระดับน้ำให้บอกตรงนี้ด้วยเนาะขาตั้งรุ่นนี้จะเป็น ขาตั้งหัวน้ำมันนะครับมีแผนได้2แบบก็คือขึ้นลง แบบนี้นะครับแล้วก็แผ่นซ้ายแผ่นขวาเนาะเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสเกลบอกด้วยนะเนี่ยนะครับมีสเกลบอกระดับว่าขึ้นลงขนาดไหนแล้วนะครับ ไปซ้ายไปขวาได้ขนาดไหนแล้วเนี่ยนะฮะทั้งขึ้นทั้งลงก็จะมีตัวปรับความหนืดนะครับความหนืดของน้ำมันอยู่นะครับนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีปรับตัวนี้อีก2ตัวเห็นไหมซึ่งไอตัวปรับระดับความหนืด2ตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาเราแพนกล้องนะฮะขึ้นลงหรือซ้ายขวาเนี่ยมันจะทำให้ งานเรา smooth ขึ้นมากเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ผมลองเปลี่ยนมาใช้ขาตั้งกล้องของ Velbon นะครับเห็นไหมเห็นถึงความ smooth ของเขาไหมครับ อันนี้ขึ้นลงเนาะ ผมลอง pan จากซ้ายไปขวานะครับอันนี้ก็ดู smooth มากเนาะ จากขวามาซ้าย โอเคเลยนะครับ แล้วตัวก้านเนี่ยนะครับเราสามารถถอดออกได้นะครับ นี่ปรับได้อย่างนี้ด้วยจะเอาเป็นแบบนี้แบบนี้หรือแล้วแต่ความถนัดเราสามารถปรับได้นะอันเนี้ยนะตัวนี้เขาเพิ่มความสะดวกในการติดตั้งกล้องนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร quick release มั้งนะครับคือเราสามารถเอากล้องมาติดไว้ตรงนี้ได้เลยเวลาเราจะถอดเราก็ยกทั้งกล้องออกมาอย่างเงี้ยเวลาเราจะเอาไปถ่ายรูปเอาไปทำอะไรเสร็จแล้วเราจะเอามาใส่ขาตั้งกล้องเหมือนเดิมก็แค่นี้แล้วเราก็ปล่อยมันก็จะยึดไว้เรียบร้อยแล้วเขาทำมาแบบใหญ่ด้วยนะรองรับกล้องขนาดใหญ่ได้เลย เรียบร้อยนะครับพอจะเห็นกันไปคร่าวๆเนาะกับ Velbon Videomate 638 ขาตั้งกล้องสายเลือดญี่ปุ่นตอนนี้ WGI เขานำเข้ามานะครับเขานำมาถึง5รุ่นให้เลือกนะฮะใครสนใจลองเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับแล้วก็ข้อมูลไว้ใต้คลิปให้ดูว่าไปเข้าไปศึกษาดูว่าอันไหนรุ่นไหนมันเหมาะกับเรานะครับใครอยากจะเป็นเจ้าของก็ลองเข้าไปดูนะครับผมว่าโอ้โหโอเคเลย <laughs> ชอบมากนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมยังมีเรื่องของการทำอาหารอยู่เหมือนเดิมเนาะนะครับแล้วก็มีรีวิวอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาใช้บ้างนะฮะเป็นครั้งคราววันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ